พอดีว่าไอ้ใบ
อะไรฮะ
คือไอ้ใบเนี่ย
อะไรฮะ
ว่าไง
อ๋อ
จะมาขอ
อ๋อ อีน้อย
ฮะ ไอ้ใบลูกพ่อเอ๋ยมานี่สิลูก อันน้อยๆน่ะนะพ่อชอบ พ่อเจอแต่แบบแก่ๆแล้ว พ่อเอาให้พ่อบ้างได้ไหมลูก
ไปอะ
เออ
อีน้อย
นี่นั่นแหละไอ้นั่นแหละ
นี่ขึ้นมาวันนี้
คุณพระนี่ยังไงนะจอกกระหลอกจังเลย
ชอบจังเลยทรงขนมเทียนเนี่ยมึงอะ
มันเป็นยังไงตรงขนมเทียนอธิบายสิ
ลู่ๆเลย
เหรอ
คุณทาก็ชอบ
โอ้โหไม่ชอบขนมเข่งมั้งไงอร่อยนะมึง
ไม่
คือ ไอ้ใบเนี่ย มันจะมาขอ
ขออะไร
หญิงน้อยครับ
อ้าว
จะขอหญิงน้อยไอ้ใบก็จะขอหญิงน้อย
ครับ
มันต้องอยู่ในการตัดสินใจ
ไอ้เรื่องความรักเนี่ย มันเป็นความรักของคนสองคนไอ้ท่านจะตัดสินใจไปกับพระการ
อุ้ยแม่พูดดี
จะต้องถามเจ้าตัวเขา
ไม่มีเสียดสีเอียงเอียงเอ็นไปทางไหน
คุณนายห้ามบุหรี่นะคะ
บุหรี่ โอ้โหไปเอามาจากไหนเนี่ยบุหรี่เนี่ยเขาเรียกบุหรี่
ฉันชอบเขาจังเลยเขาพูดเก่ง
หญิงน้อยก็เป็นหลานของคุณนาย
เดี๋ยวฉันจะถามหญิงน้อยหญิงน้อยมาหาป้าหน่อยสิลูก
เรียกหญิงน้อย
นี่หญิงน้อยอยู่ด้วยเหรอเนี่ย
ใครแน่
โอ้ยก็ไม่ค่อยได้เห็นเลยออกราชการบ่อย เดี๋ยวพ่อจัดการให้ลูก
โตวันเตอร์คูณสวย โตวันโตคืนสวยมันป้ายลูกมา
ขอบคุณนะคะคุณป้าคุณป้าทำล็อกแรก
ป้าเป็นคนอย่างนี้เองป้าจะก็หลอก มึงแก่เหรอแหมแก่ยังมัดแกะนะอีสัตว์ ที่ผายแก่ยังอยากสวย
อันนี้แก่ในเรื่องแก่ของจริง
เออีนี่ มึงชักจะร่วมลงกูไม่ได้ซะแล้วนะ
เออ
แม่
ดูสิดูสิหญิงน้อยเอ้ยลุงก็ไม่ได้เจอมาตั้งนมตั้งนาน
คุณลุงคุณป้า
ดู โตขึ้นเป็นสาว มากมายเลยโอ้โหมาให้ลุงกอดสิมันเขี้ยวจริง
คุณลุง
หลานโตแล้วอย่าไปทำกัน
เอ็นดูหลานมึงอะไรเนี่ย
คุณพระผมรู้นะผมรู้นะ
รู้อะไรมึง
เอานะผมรู้ด้วยกันไหนอยู่ด้วยกันมาหนวดเฟิร์มพอกันเราสองคนรู้ไปไหนมาไหนขนาดไหนแล้วเราสองคนอะ
นี่ เงียบๆไว้
เอารู้แล้วนะรู้แล้วนะ
ตีสะกิดเด้อ ป้าเรียกมาไม่มีเรื่องอะไร
เมื่อกี้มึงใช้อะไรสะกิดกูนะ
ผ่านไปแล้วผ่านไปแล้ว
มึงทำไมโมโหช้าจริงเอ้า
เป็นคนแบบใจเย็น
แม่เราเว้ย
มีอะไรเหรอคะคุณป้า
ก็เรื่องหนุ่มๆสาวๆกันนะลูกแต่ไอ้ท่านป้าจะตัดสินใจกันกับพระการแต่ก็ถามหญิงน้อยก็คือพอชายใหญ่ชายกลางเนี่ยเขาชอบหญิงน้อยแล้วก็ไอ้ใบเขาเนี่ย เขาก็จะมาขอหญิงน้อย ก็
หญิงน้อยจะเลือกใคร
หญิงน้อยจะเลือกใครอ่ะ
บอกลุงบอกป้าสิลูก
หญิงน้อยขอเลือก
มันอยู่ที่ตัดสินใจนะลูก
พี่ใบจ้ะ
อ้าวชัยโย
อีไฟต่ำ กูไม่น่าเสียแรงเก็บมึงมาเลี้ยง
เดี๋ยว
จาน
นี่อีเหี้ย มึงเล่นพิษ
คุณนาย
มึงก็ต้องคุยกับมันนอกบ้านบังคับให้มันเลือกคนอื่นไม่เรียกไอ้ใบ
บอกเขาก่อน
จะไปจะไป
ทำไมอ่ะ
จะไปจะ
อีควาน
ต้องไปกระซิบ
ไปจะ
ต้องไปนัดกับ
อะไรอ่ะ
มึงต้องมานี่ก่อน
หลาน
เราต้องไปกระซิบกันข้างนอกก่อนค่ะคุณป้า
นะลูก มึงต้องกระซิบเขาก่อน
นี่ไม่ต้องสู่รู้นะอีเหี้ยมึงไม่รู้มึงก็เพิ่งรู้เมื่อกี้นี่แหละ
ไม่ต้อง
แหมถ้าเป็นโวยวายแทน
อีแหมอีนี่เขาต้องรู้อยู่กับใจแล้วเขาต้องแทนคุณกูไม่ต้องไปกระซิบปะ
ไอ้จะ
ไปตามเรื่อง
ไปตามเรื่อง
แหม มานี่
กอกลับกอกลับ
มาคุยกับแม่มาคุยกับป้าหน่อยลูกมา
มีอะไรคะคุณป้า
หญิงน้อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยป้าขอโทษลูกคืออย่างนี้นะลูกนะ
โอ้ยยังไงคะ
ไอ้เรื่องหัวใจเนี่ยมันก็เลี้ยงได้แต่ตัวหัวใจเลี้ยงไม่ได้นะลูก
สมควรแล้วแหละที่เป็นคืนสุดท้ายกูว่าสมควรแล้วล่ะ
นี่เขาขอเลยนะเขาขอเลยนะตัวเนี้ย
ก็คือ เลือกใครก็ได้ลูก แต่ต้องไม่ใช่ไอ้ใบ
คุณป้า ทำไมคุณป้าพูดแบบนี้ล่ะคะ
มันสมศักดิ์ศรีแล้วลูก จะไปรักกับมันยังไงเป็นบ้าเป็นใบ้มีแต่จะไปขอทานกันกิน ฮะไม่อายเขาลูก ป้าไม่ได้บังคับนะลูกนะป้าก็พูดไปงั้นแน่แต่บุญคุณมันก็ต้องทดแทนกันนะลูก <laughs> มาลุกมาเลือกมาเลือกเลือกเลยลูกตามสบายป้าไม่บังคับ
ป้าจิ๋มสบายดีไหม
<laughs> สบายดีลูก
ว่ายังไงลูก
คุณลุงคุณป้า
นี่ ลูกนี่ส่งซิกลุงส่งซิกแล้วนี่ไงใช่
คือว่าคุณลุงคุณป้าคะ
หรือว่าถ้าเกิดว่าเลือกไม่ได้เนี่ยหญิงน้อยเลือกลุงก็ได้นะลูกนะ
ไอ้แก
ทำดีๆคุณพระ
อะไรอ่ะ
เราแก่แล้ว
ก็หลานตัดสินใจไม่ได้
คุณพระ เขายังเด็กอยู่เขามีความต้องการความรักมากมายคุณพระไม่มีแรงกระเด้าแล้วครับ
นี่ขัดจังเลยล้อเล่นนะ
เอา หน่อยเอาหน่อย
คุณลุงคุณป้าคะ
คุณหนูเลือกเลยค่ะเลือกเลยลูก
หญิงน้อยต้องขอขอบคุณคุณลุงคุณป้า ที่เลี้ยงดูหญิงน้อยมาตั้งแต่เด็ก และให้โอกาสหญิงน้อยได้เลือกคู่ครองเป็นของตนเอง
ยืนรอเลยลูก
ถ้าหญิงน้อยจะต้องเลือก
ยืนรอ รอเลยลูกรอเลย
ก็ขอเลือกเพื่อทดแทนบุญคุณของคุณลุงคุณป้า
เอาลงวะ
พูดดีลูก
เพราะฉะนั้น หญิงน้อยขอเลือกแต่งงานกับ พี่ชายกลางค่ะ
เธอต้องเลือกชายกลางเพราะ คุณป้านั้น
ไม่เป็นไรลูก
บังคับเอาไว้
ใจอ่ะลูก
เดี๋ยวพ่อมาไปหามาให้
มึงยังไง
เฮ้ยไอ้ใบยาเฮ้ยไอ้ใบ
มึงยังไงมึงเอาไงกู
ไอ้ใบยาไอ้ใบ
มึงเอาไงกู โอ้ยคุณพระคุณพระช่วยเมย์ด้วยคุณพระ นี่อีกนิดเดียวจะถึงแล้วนะ
ไอ้ใบอย่าไปทำเขา
ไม่ใช่ใช่พ่อ ไม่ไปเนี่ย
เออทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่
อย่างนี้ไม่ได้ยังไง
ไม่
ทำไง
ตอแหล
เฮ้ย
เอาไอ้เหี้ย
มันบอกว่าคุณนายชอบไปตอแยมัน
มึงเรียกลูกยังไงนี่สันดานมีสัมมาคารวะเอางี้ อีโหนนี่พาไปตัดชุดแต่งงานนี่ไปวัดตัวกันเดี๋ยวจัดงานแจกการ์ดสัก 5,000 ใบ
เดี๋ยว จัดการเองเรื่องการ์ด
โต๊ะจีน5 โต๊ะพอ
ผมรู้นะเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเป็นเพราะใคร
เป็นเพราะใคร
เอาละ แล้วเดี๋ยวดูเหอะ
คุณนายบุรี
บุรี คุณนายจะเสียใจต่อชีวิตคุณนายไม่รู้หรอกว่าชายกลางเขาชอบอะไร
คนอย่างกูตัดสินใจแล้วไม่มีพลาด
ไปแล้วคุณแม่จำไว้นะคุณพ่อต่อไปเนี่ยผมจะไม่พาพ่อไปอาบอบนวดอีกแล้ว
อ่ะ
มาพูดอะไรอย่างนี้นะลูก
ไปลูกไปเดี๋ยวไปตัดชุดแต่งงานลูก
สรุปแล้วเลือดชายกลาง
ลูกนะไป
ไปจัดงาน
เข้าใจผิดคุณนาย
คุณพระวางมาคุณพระ
มึงฆ่าลูก
คุณนายคุณนายคุณนาย เดี๋ยวคุณนาย เดี๋ยว คุณนาย
คุณป้าปล่อยฉันคุณป้าปล่อย
คุณนายใจเย็นก่อนสิ อะไร ไปตี
ใจเย็นยังไงล่ะคุณ
ไปตีมันทำไมมันผิดอะไร
จะไปตียังไงอะ คุณป้ามาไม่ทันคุณป้าไม่เห็นอีฉันมาก่อนฉันวิ่งวิดมา ปืนอยู่ในมือมัน โอ้มึง
เดี๋ยวสิเดี๋ยว
มันไม่รู้เรื่อง ฟังก่อนชิเจ้าขา
คุณนายมันไม่มี ตังค์มันจะไปซื้อปืนได้ยังไงคุณนายคิดก่อนสิอย่าเพิ่งใจเย็นๆก่อน
ใจฉันใจเย็นยังไง ในเมื่อไอ้ใบมันมีปืนอยู่ในมือและลูกของเราก็โดนยิงคุณพระจะให้ฉันคิดยังไงออกคนอื่นเข้ามายิง มันมีปืนคนเดียว
ค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันสิคุณหญิงคุณหญิงก็ใจร้อนบุ่มบ่ามเข้าไปแบบนี้ไปถามมันก่อนไหม
คุณเป็นพ่อภาษาอะไร ลูกนอนพังงาบพังงาบอยู่กลับไม่สนใจ กลับมาปกป้อง เด็กวัดนันสลาห่มผ้าผี เด็กกะโหลกกะลาไงมันสมควรเหรอคุณพระ ฮะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
พระไม่คิด
คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ผมยังงงอยู่เลยนะมันเรื่องอะไรครับเนี่ย
มันจะเรื่องอะไรอ่ะ อ๋อมันก็คงสมรู้ร่วมคิดสินะ <laughs>
ผมไม่เคยคิดจะสมสู่หรอกนะครับ
สมรู้ ทำไม มึงเจ็บอกเจ็บใจนักหรือไง มึงไม่ได้ผู้หญิง มึงไม่ได้หญิงน้อยเป็นเมีย มึงแค้นใจ มึงยิงลูกกู
เฮ้ยคุณนายครับใจเย็นก่อนนะครับ
เอาละเอาละเอาละ
เข้าใจผิดแล้วล่ะครับ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่วันนั้นที่เกิดเรื่องไปขอหญิงน้อยแล้วหญิงน้อยไม่ได้เรียกไอ้ใบ ไอ้ใบไม่เคยออกไปไหนแม้แต่ข้าวมันก็ยังไม่ได้กิน
พวกฉันไม่ได้ขึ้นไปไหนเลยนะเจ้าค่ะคุณนายค่ะ
คุณนายพูดอย่างนี้จะหมายความว่าปืนอันนี้ไอ้ใบเป็นมีอยู่กับตัวแสดงว่าจะเป็นคนยิง ผมนั่งกันอยู่เมื่อกี้มีคนวิ่งเอามาวางไว้แล้วก็วิ่งหนีผมไป
ลิ้นคนไม่มีกระดูกพูดไงก็พูดได้ พวกมึงเป็นพ่อลูกกันมึงปกปิดกันนี่
เอาละเอาละคุณนาย
อะไรคุณพระ
เรื่องนี้เดี๋ยวให้คุณพระจัดการเอง
คุณพระจะจัดการ อ่ะ ในเมื่อคุณพระอยากจัดการฉันจะให้สิทธิ์ความเป็นพ่อของคุณในเมื่อคุณเป็นพ่อของชายกลางฉันก็อยากเห็นคุณตัดสิน ให้เที่ยงธรรมนะเจ้าค่ะ <laughs> แต่ถ้าคุณพระหาคนที่ยิงลูกฉันไม่ได้แล้วก็ <laughs> ฉันคุณหญิงบานแย้ม จะเอาตำรวจมาลากคอไอ้ใบเข้าคุก เฮ้ย ฉันไม่เคยพูด แต่ฉันพูดไหมล่ะ ว่าคุณทำอะไรเขาไว้ ฉันรู้แต่ฉันไม่พูด แต่วันนี้คุณมาปกป้องมัน ฉันรับไม่ได้ คุณพระต้องจัดการนะเจ้าค่ะ ฉันอยากจะดู ว่าคุณพระจะจัดการยังไงกับไอ้คนที่มันยิงลูกเรา ฉันขอยื่นคำขาด ก่อนพระอาทิตย์จะขึ้น รุ่งพรุ่งนี้ อย่าให้ฉันเห็นไอ้ใบอยู่ในบ้านของเรา ถ้าหากฉันเห็นแล้วก็ <laughs> ไอ้ใบตาย
ใบ ฟังพ่อให้ดีนะ พ่ออยากจะให้ใบคิดซะว่า มันเป็นเวรกรรมที่ใบนะ จะต้องเจอ ใบได้ยินแล้วใช่ไหมลูก ที่แม่หญิงแย้มเขาบอกว่าเขานะไม่อยากจะให้ใบอยู่ที่นี่ ใบเอ๋ย พ่อขอโทษนะลูกนะ พ่อไม่อยากจะให้มันเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้น พ่อไม่อยากเห็นเจ้าตายต่อหน้าต่อตาพ่อ พ่อเองก็รู้ ว่าหญิงแย้มนะเขาเป็นคนพูดจริงแล้วก็ทำจริง เพราะฉะนั้น ฟังคำพ่อให้ดีนะลูก ออกไปจากบ้านหลังนี้ซะ แล้วไปใช้ชีวิต ที่มีความสุขกว่านี้นะลูก
เพื่อสงบสุขภายในบ้านไล่เจ้าใบออกจากบ้าน
คุณพระ
คุณพระเจ้าค่ะ
ทั้งที่ไม่อยากจะทำ แต่เพื่อความสุขในครอบครัว
ถึงอย่างไรพ่อก็ยัง รักลูก ยา ตั้งจิตตั้งมั่นให้ดีนะลูกใบลูกพ่อ
เอาเลยลูก พี่ คุณพระ
สาธุสาธุสาธุขอให้ลูกของพ่อหลุดพ้นทีเถอะ
โอ้
โออิชิโออิชิโออิชิ
โอ้โห
พูดพูด
ไอ้เหี้ย
พูด
อโหสิอโหสิ มึงจะแจกตังค์500ให้กูเหรอ ดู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  นี่นี่นี่ดูดูนี่นี่มา อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง โอ้ยสัตว์ ไป ลูกพี่
ไอ้ กูต้องร้องให้ลูกกู
ไอ้ชิบหายมึงแดกสมุดกรเข้าไปไงไอ้เหี้ย
มึงไม่ต้องร้องแล้วมันดึกแล้ว
ชิบหาย
มึงลูบเลย
พระเอกกูเวลาเรื่องสำคัญมันต้องร้องมั้วะ
โอ้ยโดนทีขนาดนี้มึงหมดมาแล้วไอ้โน่ เอาสักทีอะ
สาธุสาธุสาธุ คุณพระคุณเจ้าขอเป็นช่วยเป็นพยาน
ขอเป็นช่วยเป็นพยานมึงยังไงอะโอ
ให้ลูกฉัน มึงที่กูเบอร์
้
ตั้งจิตลูกเดี๋ยวลูกจะได้พูดได้แล้วลูก
ขอเป็นช่วยเป็นพยาน ใครให้ใครขอเป็นล่ะ
กันก่อนสาธุ
ขอให้
บารมีของหลวงพ่อ ที่ศักดิ์สิทธิ์ ปู่ศรีนารอดปู่ฤาษีนารอดปู่ฤาษีนารายณ์ หน้าวัวปู่ฤาษีนาบัวปู่ฤาษีท่าไฟ
ขอเชิญ ขอเชิญ ขอเชิญ
ขอเชิญ
ขอเชิญ
บัดนั้นบรรเลงเพลงฤาษีเดินดีง
ขอเชิญแม่มารัต
วายกูระแวงตีนมึงเนี่ย มึงอย่าเป็นอย่างนี้ดิ
เดี๋ยว
อย่าย่ำดิ
อะไรอ่ะ
มึงย่ำอ่ะกูอะ
ก็ฤาษีเดินดงกูจะไปเลยเนี่ย
อ๋อกูนึกว่ามึงจะวิ่งมาถีบหัวกูอีก
กู ไม่ทำแล้ว
มึงขออะไรจังเลยล่ะ
สาธุเอาจริงแล้ว
อ่ะ มึงบอกใคร มึงบอกใคร
นี่กูจะให้ลูกกูเอาจริงแล้วนี่ไง
มึงควรเอาจริงตั้งแต่แรกไอ้โน่
มัน สาธุตั้ง
มันบอกระนาดเอาจริงแล้ว
จับกดหัวเลย
อโหสิอโหสิอโหสิ พ่อจ๋าลูกพูดได้แล้วพ่อจ๋า เปิดพ่อจะไปไป โลเปสเป เป ทำไม นะ
พ่อเป็นอะไร
ไอ้นักไป นี่
พ่อ
เอาอยู่แล้ว
เดี๋ยวงานเปลี่ยนที่14กูให้มึงเป็นโจ๊กเอาไหม
ไม่จะหา
เออใช่
อะไร
ใช่กูหาใช่กูหา
จะดู
อย่า
มึงจะไป
ช่วยกูช่วยกู
โอ้
มึงช่วยกู
คุณพระ
จะให้กู
มึงจะต้องช่วยทำให้กูหาย
นี่ขนาดเป็นใบ้ยังพูดไม่รู้เรื่องเลยอะ
ผมว่าแสดงว่า
โมจิไม่
พูดดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโมติ ยี
ได้เลย ได้เลยครับ
จะไปอยู่นะ
ผมเชื่อว่า
ต้องมีแค่โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ใช่ครับ
ต้องไปผู้ใหญ่
ผมเชื่อโอ้ยอะไร
ไอ้นั่น
แพ้มเรื่องนะ
หนึ่งตัว
วันนี้ ทำให้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงนั่งลงเลย มันเป็นเวรกรรม เดี๋ยวผมจะ พูด
นี่ก็ โอ้
ได้
บอกให้พ่อเขาอัญเชิญด้วยอัญเชิญ
โอ้ยจะไป
อัญเชิญ
ดูด้วย ไปโอ้ย
พูดไงนะ
จะมากี่แล้ว
มึงก็ถามมันจังเลยควาย
แล้วตัวเยี่ยวจะไป จะองค์
ชิบหาย
เออตั้ง108 องค์
มันก็ขยันตอบมึงน่ะ
นะครับ
เอาทีเอาทีเอาที
เอาทีเอาที
อะไร
อโหสิ อโหสิ อโหสิ
ไอ้นาย ไอ้นาย
เฮ้ย โหยหาไม่
ปวิวหาคีรี
ไม่หาภาษาพ่อมึงเหรอ ไอ้เหี้ยชอบพูด ไปที่อื่นก็ได้ไม่ไปหาคุณดีไม่เอาไม่ไปแล้ว
มาดิ
เออทำไมไม่ไปอ่ะ
ว่าไปที่นักลินดีกว่า
ไปสินักเรียนแล้ว
อย่าไปที่อย่าไปที่
เออดีกว่า
เริ่มมาหนึ่งสองสาม
แล้วอะไรพูดว่า
พูดด้วย
พูดด้วย
หี
ชัดจังไอ้สัตว์ รู้สึกยังผี
เอาไป
เตรียมตัวตั้งจิตตั้งใจ
จงตั้งจิต
มาหา
ไม่หาไม่หาไม่หาเอาไม่เอาหาเอาจริงๆ
ตั้งจิตตั้งใจนะลูกนะ
อ่า
โอ้ย โอ้ยไม่อยากมาหา โอ้ยที่เบาๆ โอ้ โอ้โหที่
โอ้
โอ้ที่
โห
ไอ้
ตี
ไอ้
ไม่บอกไง
เอามาจะภาษีอ่ะ
โหจี
ใช่ดิ
โอ้ที่ โอ้ยเหี้ยเนี่ยเฮ้ย
โหสิ
โอ้โหสิ
โอ้ย
โอ้โหสิ
โอ้
โอ้โห
โอ้ เอาไปยาไปโอ้เยี่ยมขี้โอ้เยี่ยมโยดิโอ้เยี่ยมโยกดินี่กระโปงที่อ่ะ เนี่ยโปกโปกตี
เออกระโปงตีนี่
โปก โปกโปกโปกเนี่ย
อ๋อ มันดูตีนังโป๊กโป๊กโป๊กเนี่ย
โอ้โหสิ
อ่ะ
ฮะ นิดหน่อย
เฮ้ยไอ้นาย
นิดหน่อย
ไอ้นาย
โอ้ย โอ้ยตายแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้โอ้ยตายแล้ว
ไม่มีใครทำหรอกถ้าก็ทำมันก็พูดไม่ได้ มึง
โอ้ยโอ้
โทษ
ย
โทษ
โอ้ยเหี้ยไม่ต้องขอโทษแล้วแหม ขอโทษเหมือนทำผิด ไม่รู้ได้อะไรเหรอเฮีย โอ้ย เฮียพ่อเฮียเฮียเฮียพี่ทำ หอมหาม โอ้ยเฮียเฮียโอ้ยเฮีย
คุณนายช่วยมันหน่อย
เฮีย โอ้ เฮีย โอ้ โห
ฮะ
โห
ทำไม
เดียว
พูดชัดจัง
คุณนายครับช่วยมันหน่อยนะฮะ
ฮะ
พูดแต่ที่มันบอกเมื่อกี้แหละครับ
ช่วยเหรอ
3 ครั้งเท่านั้นแล้วมันจะได้พูดได้
ต้องพูดอะไรอ่ะ
อย่างที่มันบอกเมื่อกี้เลยครับ
อ๋อ อีลูกกะลี อีลูกกะลี อีลูกกะลี
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ เลิกแล้วแม่
เขาเลิกแล้ว
เลิกแล้ว
พูดอย่างอื่นครับ
อ๋อ
ฟังดีๆคุณนายดูฟังดีๆ
ใช้หนี้ ใช้หนี้ หมดหนี้
ไม่เอาไม่เอาอย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวเขาต้องหาตังค์ไปใช้ครับ เขาบอกไม่เอาเดี๋ยวเขาต้องเดือดร้อนหาตังค์ไปใช้
ยังไม่มีเงินใช้
ยังไม่มีเงินใช้ครับ
อยู่ที่นี่ อย่ารับงานอื่น อย่าหนีไป บอกอะไรตรงๆอย่าโกหก มีอะไรโทรมา
มึงด่ามันเลยดีกว่ากูว่า มึงด่ามันเถอะ
มาคุย เหี้ยให้มาพูดโอ้โหสิ
ลิเกงานสุดสิครับแต่เวลาการแสดงหมดลงแล้วครับต้องขอขอบคุณท่านที่นั่งชมไลฟ์สดทางบ้านครับ
สองเทพบุตรสุดที่รักขอกราบแทบตักรักใคร ขอบคุณแฟนๆแทนใจ คุณนะคุณนาย ทั้งนั้น
ลิเกเลิกก่อนนะแม่จ๋า ไว้โอกาสหน้า พบกัน
ครับผมวาจาใดไม่สุภาพต้องขอกราบอภัยนะครับมันเป็นการแสดงแล้ววันนี้เราเล่นกันแบบสนุกสนานเป็น
ก็
feel ครอบครัวกันนะครับ
เพราะว่าเรารู้ทุกท่านเคยดูอยู่แล้ว
ใช่
ครับ
วันนี้เราก็ผมเชื่อว่าคนที่เข้ามาดูก็อาจจะ เป็นคนที่ไม่เคยดูบ้างแต่ส่วนมากก็เป็นคนที่เคยดูอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เราก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะพูดคำหยาบหรืออะไรให้มันเสียดสีหรือว่าให้ท่านรู้สึกไม่ดีเราทุกอย่างสร้างเพื่อความสนุกและรอย
ใช่ใช่ใช่
ความบันเทิงความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
ยิ้มเท่านั้น ครับผมอ่ะวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
ครับ
อยากให้น้องแน็กโน่พูดขอบคุณทุกท่าน
ก็ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณที่ไม่เคยทิ้งกันเลยนะครับผม ที่ผ่านมาเป็นระยะเวลา1 เดือนเต็มๆนะฮะก็ต่อลมหายใจครอบครัวเราได้แทบจะทุกคนนะครับไม่มากก็น้อยทุกคนก็ยังมีลมหายใจยังมีแรงที่จะทำงานกันต่อไปนะครับก็หลังจากนี้ก็ขอให้โควิดมันคลี่คลายมากขึ้นนะครับเรารู้ทุกอย่างในเรื่องของเราก็ยังแย่ พ่อพี่น้อง หลายๆท่านก็บางท่านก็ไม่ต่างจากเราแต่ก็ยังอยากสนับสนุนพวกเราสองเทพบุตรที่รักต้องขอขอบคุณจากใจพวกเราจริงๆครับขอบคุณมากๆจริงๆนะครับผม
ขอบคุณครับอ่ะน้องนีโน่พูด
ครับผมก็อย่างที่แน็กบอกแหละครับ ทุกคนก็แย่เหมือนกันในช่วงโควิดนี้โนก็ต้องขอเป็น อะไรอะ
มึงก็พูดไปที่
มึงไปถีบหัวมันซะ
ต้องขอขอบคุณ
เขาพูด
แทนครอบครัวสองเทพบุตรสุรักษ์ทุกๆท่านเลยนะครับที่แบบว่าท่านโอนรางวัลน้ำใจมาให้ส่วนตัวทุกบาททุกสตางค์มันมีค่ากับพวกเรามากๆเลยนะครับแล้วเงินกองกลางที่ให้กับพวกเรามานะครับขอบพระคุณทุกๆท่านแล้วก็การแสดงที่ผ่านมาหลายๆอาทิตย์อาจจะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราเล่นกัน
ครับ
สนุกสนานกับครอบครัว
ไม่ใช่ว่าเราไม่เต็มใจเล่นเราก็อยากเล่นให้ออกมาให้มีความสุขมากที่สุดให้มันเป็นสไตล์ของพวกเรา
ครับใช่
ให้เพื่อนพี่น้องเขารู้ก่อนว่าอย่างเราเล่นงานปีกหรืองานจ้างหาเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบนี้แน่นอน
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
มันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับแบบนี้
มันก็เป็นแบบรูปแบบอีกที่มันเต็มที่คืออีกอย่างหนึ่งอ่ะ
อีกอย่างหนึ่ง
อันนี้เราก็เล่นคือเอาให้ทุกท่านสนุกด้วยเพราะรู้ว่าทุกท่านก็เครียดถ้าเรามาเล่นเรื่องเครียดๆให้ท่านดูท่านก็จะเครียดกันไปใหญ่
ใช่ อยากให้คลายเครียดคือจุดประสงค์คืออยากให้คลายเครียดกันด้วยนะครับผม
อยากให้คลายเครียดกัน ครับผม
ครับผม
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับทุกๆท่านทุกบาททุกสตางค์เลยขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าทุกๆคนเลยนะครับผม
ครับ
ครับผม
ครับผมก็ขอบคุณแทนศิลปินทุกท่านด้วยนะครับบ้านสองเทพบุตรสุดที่รักแล้วก็ขอบคุณแทน หัวดนตรีปิดพาดไข่ปิ้นแล้วก็ ทีมไลฟ์สดของเรา นะครับ
ครับ
ขอบคุณแทน พนักงานทุกท่านทุกคนที่เป็นทีมงานของสองเทพบุตรสุดที่รักด้วย ก็ไว้เจอกันนะครับงานเป็นงานปีกวันที่14ที่เล่นที่จังหวัดลพบุรีกลางวันนะครับเราเล่นกลางวัน
สี่ ครับผม
เป็นวันเกิดของน้องโน่ด้วยก็ไปด้วยให้ birthday กันวันที่23เราเล่นที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ครับผม
ส่วนเดือนมีนานะครับเราจะลงไปในเพจว่าเราเล่นที่ไหนกันบ้าง
ครับ
ก็ติดตามชมกันได้ในเพจนะครับแต่แน่ๆคือวันที่5นะเริ่มต้นแต่วันที่5เป็นต้นไป
ครับ
ครับผม
วันที่5เราเล่นที่ วัดตลิ่งชัน เอ้ยวัดจำปาที่แถวตลิ่งชัน
วัดจำปา ครับผม
วัดจำปาแถวตลิ่งชันนะครับในกรุงเทพมหานครนี่เอง
ใช่ครับ
ครับ
นะครับไงก็ไปชมกันเยอะๆแล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอทุกท่านนอนหลับฝันดีไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า
ครับผม ครับผม
นะครับขอให้โควิดหายไปทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยพวกเราไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับรักนะทุกคน
สวัสดีครับขอบคุณนะครับ
ซอยมั่งมีหรือว่าซอยสุขใจ ซอย